สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กันในช่องรถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะ วันนี้นะคะมาจัดรถเก๋งผ่อนสบายๆในเรทฟรีดาวน์นะคะ ให้รับชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว เอ็น ที นะคะ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลขไมล์การใช้งานวิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ กับราคาค่าตัวเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ คันนี้เรทฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่งวดละประมาณ หกพัน นะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะ เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าได้เลยนะคะ ตัวรถเนี่ยได้มาเป็นสีขาวนะคะ สวยเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ มาดูรายละเอียดตัวรถคร่าวๆกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ โลโก้ Vios มีมาให้ครบๆแบบคมๆแบบนี้สภาพสวยๆนะคะ แล้วก็ตัวโคมไฟเนี่ยใสกิ๊งไม่เหลืองไม่ร้าว ไม่มีรอยแตกรอยหักรอยน้ำรั่วซึมนะคะ ป้ายทะเบียนได้เลขนี้สวยๆไปเลยนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวสวยมากๆ โลโก้เนี่ยจะได้เป็นเส้นตัว Y แบบนี้เลยนะคะ เป็นโครเมียม นะคะ โลโก้โตโยต้าเดิมจากโรงงาน คันนี้ได้ล้อกระทะขอบ สิบห้า นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะคะ พี่ๆ คันนี้ นะตัวลงตัวล้อสวยกริบนะคะ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะคะ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถเลย พับปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ไฟกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือเปิดได้สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะ เดี๋ยวรอเอาทิชชู่ออกเนาะนะคะ มาชมภายในนะคะ คันนี้ภายในได้เป็นตัวเบาะผ้าเจ้าของเดิมน่าจะหุ้มมาให้นะคะไอ้เบาะหนังนะคะ เบาะหนังเนาะนี่ เขาน่าจะหุ้มมาให้นะคะ เบาะหนังสวยๆเลยพี่ๆ และได้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ ตัวตัวนี้เป็นตัว เอ็น ที นะ นะคะ ตัว เอ็น ที ปี ยี่สิบ นะคะ ปีใหม่นะคะ สภาพป้ายแดงนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเฉลี่ยแล้วตกใช้งานอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าปกติเลยนะคะ นี่มาดูโครงสร้างตัวรถดีกว่าพี่ๆ นี่เลยนะ แกะให้ดูนะคะ กว้างๆแบบนี้ นี่ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตลึกๆนะคะ เรียงกันสวยๆ ไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปเลยนะคะ รับประกันให้นะพี่ๆ ตัวรถเนี่ย ไม่มีประวัติชนหนักอยู่แล้วนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน น้ำท่วมไม่มีนะคะ ไม่เอามาขายอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างบอดี้ตัวรถให้เกรด เอ นะคะ เราคัดสภาพมาให้นะคะ สวยๆทุกคันแน่นอนนะคะ แล้วก็มีบริการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดจากบริษัทกลางนะคะ ตรวจสอบได้เชื่อถือได้ไว้ใจได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากจะนำช่างมาตรวจรถนะคะ ก็สามารถนำเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เลยแผ่นเพจนะคะ ตรงรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวรถเนี่ยสีเสมอกันนะคะ ไม่มีกับสีตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของเบาะตอนที่สองกันนะคะ ของเจ้าคันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างกว้างประมาณหนึ่งนะคะ ไม่แคบจนเกินไปนะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะ แล้วก็อึดถึกทนมากรุ่นนี้ ปัญหาจุกจิกไม่ค่อยมีค่า maintenance ถูกนะคะ ใช้ได้ยาวๆ ใช้ได้วิ่งได้ถึงเอ่อหลายแสนโลเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าของเดิมน่าจะหุ้มเบาะมาให้เนาะ ปกติแล้วอาจจะต้องเป็นเบาะผ้านะคะ ถ้าเป็นรุ่น Entry เนาะ นี่เลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ คอนโซลสะอาดสะอ้านนะคะ พี่ๆดูนะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ คันนี้ถือว่าน้อยจริงๆนะคะ สวยจริงๆนะ ด้านทงด้านท้ายนี่ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยหักรอยร้าวนะคะ คันนี้คาดด้วยเส้นโครเมียมนะคะ แล้วก็โลโก้เนี่ยเป็นโครเมียมมาเดิมทุกจุดนะคะ รวมถึงโลโก้โตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ ตัวโคมไฟใส่กริ้งไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าว เดี๋ยวหนูเปิดด้านท้ายให้ดูนะคะ เปิดด้านท้ายให้ดู อ่าเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนะ ใช้จากกุญแจเปิดได้เลยนะ คันนี้นะคะ นี่เลย มาดูในส่วนของด้านท้ายห้องเก็บของกันนะคะ ได้อะไรกันบ้างเนาะ เริ่มจากตัวโครงสร้างก่อนเลยนะคะ นี่ ตัวนงตัวน็อตสวยๆนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขเนาะ แล้วก็ตัวฟูก นะคะ อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวกงตัวกิฟเนาะ อยู่ครบทุกตัวนะคะ ฝากระโปรง sealer เดิมๆ ไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดคันนี้นะคะ รับประกันตัวรถให้ ตรวจรถให้ฟรีด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินในการตรวจรถนะคะ มีใบ cer การันตีให้ว่ารถเนี่ยได้ สี่ถึงห้า ดาวแน่นอนนะคะ ถ้าได้ต่ำกว่านี้แนะนำนะคะ ไม่ควรซื้อนะคะ นี่มาดูภายในกันนะคะ ภายในก็ค่อนข้างกว้างนะ เก็บกระเป๋าสัมภาระต่างๆนะได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ใครที่แบบว่าชอบสายช้อปปิ้งเนาะ ก็มาจัดคันนี้ได้เลย นี่ยางอะไหล่มีให้แบบครบๆนะคะ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงมีให้เช่นเดียวกันนะคะ ยางอะไหล่ก็ได้ยางใหม่ๆไปใช้เลยนะคะ นี่ตัวรถไม่มีประวัติจมน้ำน้ำท่วมนะคะ รับประกันให้ในส่วนนี้นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้อยู่แล้วนะคะ ปกติเนาะ นะคะ ซื้อรถซื้อความสบายใจมาซื้อที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ อ่ะ นี่ดู body ตัวรถก่อนนะคะ สวยๆเลยคันนี้เดิมๆทั้งคัน น็อตไม่มีแกะนะคะ มาชมภายในกันนี่เลย นะคะ ภายในนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากตัวโครงสร้างก่อนนะ นี่พาชมนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะ ใครหารถที่ผ่อนแบบว่าสบายๆนะคะ เดือนละ หกพัน นะคะ ในเรทฟรีดาวน์ก็มาจัดคันนี้ได้นะคะ คันนี้ผ่อนสบายนะ ผ่อนสบายนะคะ คันนี้ผ่อนแค่ หกพัน นะคะ ได้รถปีใหม่ๆไปใช้ด้วยนะ ปีไม่ลึกจนเกินไปนะคะ คันนี้จะเป็นพวงมาลัย power สาม ก้านนะคะแล้วก็ Airbag เนี่ยมีให้ครบอยู่แล้ว จอวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แต่ว่าต้องเสียบสายนะ ต้องเสียบสายนะคะ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นแอร์ปรับอนาล็อกก็คือปรับมือนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบเกียร์ก็จะมี ดี เอ็ม นะคะ แบบนี้เลยนะ เข้าเกียร์สะดวกสบายนะคะ แล้วก็เบรกมือจะได้เป็นตัวเบรกมือ manual นะคะ นี่ติดฟิล์มให้อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะนี่ยัดทิชชู่ไว้ให้คือแบบตอนนี้ติดฟิล์มให้แล้วนะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน นี่มาดูตัวห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเกรดรุ่นตัว เอ็น ที นะคะ นี่เลยนะ นี่ตัวนงตัวน็อตนะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ แล้วก็นี่ตัวเม็ดอาร์คเม็ดสปอตนะคะ เห็นชัดเจนนะ ตัวนี้แผ่นกันความร้อนเนี่ย ถ้ามันเสื่อมสภาพเดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้นะคะ ถ้ามันกรอบมันร่อนเดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้นะ อันนี้คือหนูเก็บงานให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บวันส่งมอบนะคะ วันส่งมอบรถนะ สติกเกอร์ต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบแบบนี้นะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนอย่างที่บอกเลยนะคะ แบตเตอรี่ก็ยังอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะ ใช้ได้ยาวๆ คันหน้าไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอน นี่ดูตัวห้องเครื่องได้เลยเดิมๆทั้งคันนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ ติดให้
เดิมจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ สติกเกอร์มอกเนาะมีให้แบบครบๆเลยนะคะ ภาษีพรบต่อให้พร้อมใช้งานนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล กับราคาค่าตัวเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละประมาณ หก หกพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ ในเรทฟรีดาวน์นะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าได้เลยนะคะนำรถไปใช้ก่อนได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็มีประมาณเท่านี้ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาทดลองขับ สามารถเข้ามาได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เข้ามาแล้วเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ หรือว่าจะนำช่างมาตรวจเช็ครถยังไงก็ได้นะคะ ทางเรายินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ทางเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้ารออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถตัวจริง สามารถวิดีโอคอลดูรถได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ